ดีครับทุกท่านครับ วันนี้ครับผมก็อยู่ที่มิลาดสาขาราชพฤกษ์ครับ แล้ววันนี้เราก็มีรถตัวนี้เลยครับ Haval เอช หก ครับ ซึ่งเป็นรถที่มาจากจีนแต่ว่าได้ข่าวว่าเป็นที่นิยมมากครับที่ประเทศไทยยอดจองเป็นพันคันเลยครับ แต่ใครที่ใช้รถ Haval เนี่ยผมบอกได้เลยว่าได้ฟังเครื่องเสียงในรถแล้วเนี่ยอาจจะหงุดหงิดนิดหนึ่งนะครับ เรามาดูกันครับคันนี้เนี่ยลูกค้าขับมาเลยมาหาเราครับด้วยการมาเปลี่ยนชุดที่เราเรียกว่าจัดชุดตามรถ Haval นะครับ เป็นชุดอัปเกรดของรถ Haval ครับ มาดูเลยครับ ตัวนี้ครับ ไฮไลท์ของมันคือเจ้า Bass Box DSP ของ Mercury ครับ ที่เป็น five in one ห้า อย่างในตัวเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็น Crossover อี คิว Time Alignment นะครับ รวมถึงมีแอมในตัว แล้วที่สำคัญมันคือบลูทูธครับ เราสามารถฟังเพลงจากมือถือเข้าระบบได้เลย ไม่ต้องพึ่งวิทยุของ Haval เลยครับ เพราะว่าบางทีฟังจากบลูทูธผ่านวิทยุเนี่ยเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ยังมีลำโพงแยกชิ้น Mercury ครับ อาร์ หกสิบสอง ด้านหน้า แล้วแกนร่วมด้านหลังครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้ระหว่างติดตั้งเป็นยังไง ผมอยากให้ดูเลยครับว่าลำโพงที่ให้มากับรถเดิมๆเนี่ย ทุกคนเห็นแล้วตกใจครับว่ามันเห็นแล้วนะ อาจจะผิดหวังนิดหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูการติดตั้งกัน และนี่ครับทุกท่าน Haval เอช หก คันนี้ เราก็ติดแดมประตูด้านหน้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ลำโพง Mercury ที่เป็นชุดโปรโมชั่นสำหรับรถ Haval นะครับ และที่น่าสนใจครับก็คือลำโพงเก่าของรถ Haval ผมให้ดูครับ รถคันนี้นี่มีลำโพงให้มาคือไซส์ ห้า นิ้วนะครับทุกท่าน ไม่ใช่ หก นิ้วนะครับ ห้า นิ้วแล้วลำโพงเป็นพลาสติกแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับของ Haval นะครับ แล้วดู tweeter ครับ tweeter ไซส์เนี่ยเป็นขนาดเล็ก สิบหก มิลนะครับ นี่ครับเจ้า tweeter ที่แกะมา สิบหก มิลนะครับ เราก็ใส่ tweeter ของ Mercury เข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมทำการ damp ปิดอีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้เสียงเนี่ยไม่ลอดมาทางด้านหลัง เพื่อให้ tweeter เนี่ยออกมาศักยภาพเต็มที่สุด แล้วกระจายไปข้างนอกได้ดีที่สุดครับ แต่ในส่วนของการเก็บเสียง Haval ผมคิดว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็มีตัวนี่ครับ เหมือนกับเป็นสำลีแผ่นครับ ปิดให้ด้วยนะครับ ด้านหลังครับ เราก็ใช้ลำโพงแกนร่วมของ Mercury ครับ แล้วนี่ครับ sub box คันนี้เนี่ยเราติดอยู่ตรงนี้นะครับทุกท่าน แขวนใต้เบาะไว้ได้เลยครับ ดีครับ ครับทุกท่านครับ แล้วรถ Haval คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ผมก็ปรับจูนเสียงเจ้า ดี เอส พี Bass Box Mercury ตัวนี้แล้วเรียบร้อยครับ แล้วหน้าจอก็อยู่ตรงนี้ครับทุกท่าน ให้เข้าไปดูใกล้ๆครับ ตัวนี้เล่นได้ทั้งบลูทูธด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะให้ทุกท่านฟังคุณภาพเสียงดีกว่าครับ ฟังเพลงประจำของผมเลย เพลงนี้ นี่ครับ เสียงเขย่าแก้วครับ เทแชมเปญ บรรยากาศเปียโน เรียกว่าคนละเรื่องกับของเดิมแบบเป็นเท่าตัวเลยครับทุกท่าน
朋友越来越多，
นักร้องอยู่ตรงนี้เลยครับ
但是寂寞并不因此而少一点。
ด้วยระบบ ดี เอสพี แบบนี้เนี่ยทำให้นักร้องอยู่ตรงกลางได้อย่างนี้เลย
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚，在某些时候，
อีกสักเพลงครับ
避免不了的寂寞。
มาฟังเสียงเบสกันดีกว่า สะเทือนรถครับทุกท่าน โอเค แล้วนี่ก็คือคุณภาพเสียงครับ ชุดอัปเกรดที่แนะนำในรถ Haval นี้เลยครับ ใช้เวลาติดตั้งครับประมาณครึ่งวันก็เสร็จครับชุดนี้นะครับ มีทั้ง ดี เอส พี ด้วยจริงๆผม ถ้ามีเวลาเนี่ยคันต่อไปจะลองเสียงบลูทูธให้ดูครับว่ามันสุดยอดแค่ไหน โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ กับระบบเสียงคันนี้ซึ่ง work มากๆ ใครที่สนใจก็สอบถามได้ครับที่ Mirage Audio ทุกสาขานะครับ ขอบคุณมากครับ
你走了，别回头，那样我会将你挽留。今夜为。